สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกันในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ซึ่งได้แก่คนไก่ผีเสื้อ จุดประสงค์การเรียนรู้รวบรวมข้อมูลและสร้างแบบจำลองที่บรรยายวัฏจักรชีวิตของสัตว์ นักเรียนดูภาพสิ่งมีชีวิตในรูปนี้เป็นสัตว์ชนิดใดนักเรียนตอบได้ไหมคะ ถูกต้องค่ะเป็นภาพของหนอนหนอนมีการเจริญเติบโตหรือไม่คะเมื่อหนอนมีการเจริญเติบโตการเจริญเติบโตของหนอนเป็นอย่างไรคะ นักเรียนทราบไหมคะถ้าไม่ทราบเรามาศึกษากันเลยดีกว่านะคะ ให้นักเรียนเขียนแผนภาพวัฏจักรชีวิตของมนุษย์ ของไก่และหนอนผีเสื้อ เรามาศึกษาวัฏจักรชีวิตของมนุษย์วัฏจักรชีวิตของมนุษย์มีสามระยะคือมนุษย์วัยแรกเกิดเจริญเติบโตกลายเป็นมนุษย์วัยเจริญพันธุ์หรือเป็นพ่อแม่พ่อแม่ จะ แต่งงานกันและเกิดเป็น เซลล์ไข่ ของมนุษย์เซลล์ไข่ของมนุษย์นี่เจริญเติบโตในครรภ์ของมารดาหลังจากนั้น ก็จะคลอดออกมากลายเป็นมนุษย์ตัวอ่อนนะคะอันนี้เป็นวัฏจักรชีวิตของมนุษย์ ส่วนวัฏจักรชีวิตของไก่ไก่มีวัฏจักรชีวิตก็คือเริ่มจากไก่ตัวเต็มวัยไก่ตัวเต็มวัยออกไข่ ไข่ฟักมาเป็นลูกไก่ ลูกไก่ก็เจริญเติบโตเป็นไก่ตัวเต็มวัย วัฏจักรชีวิตของหนอนผีเสื้อหนอนผีเสื้อเริ่มจากผีเสื้อ ไข่ออกมาเป็นไข่ไหมจากนั้น ไข่เจริญเติบโตกลายเป็นตัวหนอนหนอนเจริญเติบโตเป็นดักแด้ดักแด้เจริญเติบโตเป็นผีเสื้อ จากการที่เราได้ศึกษาวัฏจักรชีวิตของคนของไก่และของหนอนผีเสื้อให้นักเรียนลองเขียนแผนภาพวัฏจักรชีวิตของคน ไก่และก็หนอนผีเสื้อลงในสมุดนะคะและนำมาส่งครูในสัปดาห์ต่อไปค่ะไว้พบกันสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ